สวัสดีครับ สวัสดีคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับเจอกันอีกแล้วกับพี่โนบี้กับซ่อง Double God นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีของรางวัลมาแจกให้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งที่สำคัญอย่าลืมดูคลิปให้จบนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับกิจกรรมรับบัตรกาลีน่ารับเพชรฟรีแล้วก็โค้ดสกินปืนต่างๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโค้ด AK มังกรซองไฟ M8 หรือว่าโค้ด M4 นะครับผม แล้วก็โค้ด M1887 นะครับผมมาก่อนที่เราจะมาแจกของรางวัลกันนี่ผมขอไปดูกิจกรรมอะไรกันก่อนนะครับผม นี่ก็จะเป็นกิจกรรมฟรีนะครับผม ปกติแล้วกิจกรรมนี้ก็จะมีแบบ Free Pass นะครับผมแล้วก็มี แบบสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมแต่ว่าซีซั่นนี้นะครับผม GM ให้สิทธิ์ขั้นสูงฟรีนะครับทุกคนสามารถมาทำเอาได้เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นกิจกรรมสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ เนี่ยเราสามารถกดรับเอาได้นะครับผมมีบัตรม่วงอะไรต่างๆนะครับผม เราไม่ต้องทำการเติมสุ่ม <coughs> เพื่อรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับแต่ว่าซีซั่นนี้สามารถกดรับฟรีไปได้เลยนะครับผม ก็จะได้รับของรางวัลต่างๆ มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดตัวละครผู้ชายหรือว่าชุดตัวละครผู้หญิงนะครับผม นี่ไงเยอะมากบัตร BXP แล้วก็มีชิ้นส่วนรูปด้วยนี่ก็จะเป็นสกินปืนด้วยนะครับผม เป็นปืนพลาสมานะครับผม โอ้โหอย่างสวยเลย และนี่ก็คือแผนที่เสบียงนะครับผมแผนที่สมบัติที่ถูกทิ้งไว้ นะครับผมลึกลับให้ผลแตกต่างระหว่าง โหมดนะครับผมเราสามารถกดใช้ในแต่ละโหมดแต่ละโหมดได้นะครับผมซึ่งจะเป็นแผนที่เสบียงที่ บอกเลยว่า เลเวลที่สูงขึ้นนะได้ของที่ดีกว่าอะไรแบบนี้ครับทุกคน นี่ก็จะเป็นบัตรม่วงนะครับผม บัตรลดราคาด้วยอาหารสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นสกินปืนเหมือนกันนะครับผม MAG7 นะครับเป็นสกินปืนสีฟ้านะครับ อย่างสวยเลยแล้วก็มีหินแปลงร่างด้วยโอ้โห สามารถ หาได้จากตู้นะครับผมแต่ตรงนี้เราสามารถทำเอากดรับได้นะครับผม มีบัตรโกคูณ2ด้วยนะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นบอร์ดนะครับผมสกายบอร์ดสีฟ้า อย่างสวยมากเลยมีเยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนนะครับผมคริสตัลนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นกระเป๋ามั้ง ใช่ไหม ใช่แล้วกระเป๋านะครับทุกคน เป็นความหนาวคือเวทมนต์ ความหนาวคือเวทมนต์นะ ตรงนี้ก็จะมีท่าทางด้วย ท่าทางตัวนี้อย่างสวย อย่างเท่ มีท่าทางด้วยนะครับทุกคน เรามาดูไป แล้วก็มีชุดตัวละครด้วย ชุดนี้เท่มากนะครับทุกคนสวย เป็นเซตเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ขึ้นสำหรับสิทธิ์นะครับผมครั้งถัดไป 208 นะครับผม รับกล่องพิเศษไปเลย นี่ไง จะมีเป็นชุดตัวละครผู้หญิง มี skin รถ แล้วก็มีคริสตัลด้วยนะครับ แล้วก็มีท่าทางต่างๆ ให้เราไปสุ่มเอา โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม อย่างสวย ตอนนี้ก็ทำได้ประมาณหนึ่งแล้วเนาะ อีกไม่นานก็น่าจะได้ครบหมดแล้วล่ะ นี่ก็จะเป็น สิทธิ์ขั้นสูงอะไรแบบนี้นะครับทุกคน เอาเรามาดูกิจกรรมกันนะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมรับฟรีสิทธิ์ขั้นสูง ตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาถึงวันที่ 31 ธันวานะครับผม ก็แสดงว่าหมดปีนี้นั่นเองนะครับผม เริ่มมันจะหมดตั้งแต่วันที่ 31 นะครับผม เวลาเราเขาดาวผ่านไปวันที่ 1 เดือน 1 ก็จะไม่ได้นะครับผม นี่ก็จะเป็น Winterland นะครับ เป็นกิจกรรมนะครับผมกลับมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น skin รถคาถาอะไรกรอบรูปแล้วก็ชุดตัวละครนะครับผม อย่างสวยน่ารักมากเลยนะครับผม อ่ะมาถึงจุดนี้แล้วเราก็มาแจกของรางวัลกันดีกว่าเนาะตรงนี้ก็กดมาตรงที่ประกาศนะครับสำหรับใครที่ใส่โค้ดไม่เป็นก็กดมาคำว่าแลกโค้ดไอเทมแล้วก็กดเข้าไปมันก็ขึ้นมาหน้าที่ใส่โค้ดนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีโค้ดไอเทมมาแจกให้จำนวน 1 อันนะครับผมเป็นโค้ดไอเทมซึ่งสามารถใส่ได้ทุกคนฟรียกเซิร์ฟนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยใส่นี่ก็ใส่ได้นะครับผมแต่โค้ดนี้ถ้าใครเคยใส่แล้วรอเปิดใช้อีกครั้งก็จะสามารถใส่ได้อีกครั้งนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาดูถึงจุดนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับผมกิจกรรมรับของรางวัลต่างๆนะครับผมสำหรับใครที่รอบัตรการีนาผมจะแจกในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากได้โค้ดก็มาตามนี้เลยนะครับผม ผมจะแจกในคลิปนี้1โค้ดแล้วก็จะแจก ไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะครับผม1โค้ดนะซึ่งโค้ดที่2นี่บางทีผมก็จะเอาใส่ไว้ให้บางทีผมก็ไม่ได้ใส่นะครับผมถ้าไม่ได้ใส่ก็รอคลิปหน้านะครับทุกคน เรามาแจกโค้ดกันเลย เฮ้ยทำไมมันกดวางไม่ได้นี่ เมื่อกี้คัดลอกโค้ดมาแล้วนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อ่ะ โอเค มาเลยนี่ก็จะเป็นโค้ดนะครับผมไอเทมสามารถใส่ได้ทุกคนกล่อง skin ปืนแดงนะครับผมสุ่มมี skin ปืนเยอะแยะมากมายสุ่มเอาได้เลยนะครับ โค้ดนี้สามารถใส่ได้ มีโมงใส่นะครับผมใส่ได้เที่ยงคืนตรงเท่านั้นนะครับผมมีเวลาจำกัด 5 นาทีนะครับผมรีบใส่เลยนะครับผมสำหรับใครที่มาช้าก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมยังมีโค้ดอีกเยอะมาแจกให้ นี่เอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนเป็นโค้ดสามารถใส่ได้ทุกคนฟรียกเซิร์ฟนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเข้ามาแจกโค้ดนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดติดตาม